หากคุณประทับใจในหนังโจรกรรมที่มีการวางแผนอย่างแยบยลและในระหว่างทางมีการหักกันไปมาได้ตลอดทั้งเรื่อง แถมในตอนจบยังมีการเซอร์ไพรส์หักมุมอีกหนึ่งรอบ อย่างหนังตระกูลโอเชียนที่สร้างมาแล้วถึง 4 เรื่อง วันนี้ผมขอแนะนำหนังโจรกรรมสัญชาติเกาหลีที่มีลีลาการเล่าเรื่องที่คล้ายกัน แต่ความดีงามนั้นจะดีกว่าหรือด้อยกว่าอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ The Thief ฉายในปี 2012 ในชื่อภาษาไทย 10 ดาวโจรปล้นโคตรเพชร ภาพยนตร์โจรกรรมหักเหลี่ยมเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแก๊งปล้นมืออาชีพชาวเกาหลี ที่ได้ขโมยสิ่งของบางอย่างจากมหาเศรษฐีคนหนึ่ง แม้จะประสบความสำเร็จ แต่ตำรวจกลับรู้เบาะแสทำการไล่ล่า จึงจำเป็นจะต้องหลบหนีจากเกาหลีไปชั่วคราวครับ แต่เผอิญว่ามีคนรู้จักอยู่ที่ฮ่องกง ซึ่งเป็นแก๊งปล้นระดับตำนานเช่นกัน ชวนให้แก๊งเกาหลีไปร่วมโจรกรรมฉกเพชรมูลค่า 20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ จากห้องนิรภัยในคาสิโนที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาในมาเก๊า เพื่อนำไปขายต่อให้กับผู้ทรงอำนาจคนหนึ่งครับ แก๊งโจรกรรมของชาวเกาหลีกับแก๊งโจรกรรมชาวฮ่องกง จึงจำเป็นจะต้องร่วมมือกันเฉพาะกิจ พวกเขาต้องวางแผนอย่างแยบยลเพื่อทำการโจรกรรมครั้งนี้ให้สำเร็จไปให้ได้ครับ การวางแผนจึงได้เริ่มต้นขึ้นไปพร้อมกับความสับสนวุ่นวายที่พยายามจะหักหลังกันไปมาระหว่างสองแก๊ง ซึ่งเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร จะสามารถโจรกรรมเพชรมูลค่ามหาศาลได้หรือไม่ และที่สำคัญสองแก๊งสองสัญชาตินี้จะร่วมมือกันไปได้หรือไม่ สามารถติดตามรับชมได้ทาง Netflix เลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่า ถ้าใครชมภาพยนตร์ชุดโอเชียนที่รวมดาราดังระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดมาแล้ว คงจะต้องชื่นชมในกระบวนการวางแผนอันยอดเยี่ยม และการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมาอย่างสุดเซอร์ไพรส์ และเมื่อเราได้รู้ว่าทางเอเชียได้สร้างหนังแนวนี้ขึ้นมาเช่นกัน ก็ต้องคาดหวังเป็นธรรมดาว่ามันจะไม่ห่วยเกินไปนัก สำหรับผมแล้ว The Thief 10 ดาวโจรปล้นโคตรเพชร มันก็ไม่ได้แย่เกินความคาดหมายครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เพราะ แม้จะปูเรื่องว่าเป็นชาวแก๊งเกาหลีและชาวฮ่องกงมีการวางแผนอย่างแยบยลแต่ความแยบยลของแผนนั้นมันยังธรรมดาเกินไปครับหากเราดูเอาความสมจริงสมจังแล้วมันก็ค่อนข้างมีช่องโหว่อยู่มากและโดยมากมันก็พึ่งโชคและดวงมากกว่าความสามารถซะอีกครับ เรื่องประเด็นความแยบยลจึงตัดทิ้งไปได้เลยครับ และที่สำคัญบุคลิกกับสิ่งที่เขาปูไว้มันค่อนข้างสวนทางกันครับ บุคลิกของโจรแต่ละคนนั้นมันลอกแลกเชื่อถือไม่ได้ มันเล่นมากกว่าจริงจังซะอีกครับ และมันก็ไม่น่าเชื่อถือว่าแต่ละคนนั้นมันคือโคตรเซียนในการปล้นแต่อย่างใดเลยครับ แม้จะมีตัวละคร 1-2 ตัวที่ดูแล้วมีความจริงจังมากที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้น้ำหนักของแก๊งโจรกรรมกลุ่มนี้มันมีมากขึ้น หรือมีความน่าเชื่อถือใดๆเลยครับ กว่าจะเข้าเรื่องปล้นครั้งใหญ่ได้ ก็กินเวลาไปนานมากเลยครับ หนังเปิดเรื่องมาด้วยความสนุก มีการโจรกรรมกันที่ค่อนข้างตื่นเต้นและลุ้นตาม แต่หลังจากนั้นไปจนถึงเกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้าย หนังก็เน้นไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละคร อดีตความหลัง ความรัก และก็ความสัมพันธ์กันระหว่างการปฏิบัติการ และมันค่อนข้างจะมีสัดส่วนที่มากกว่าการโจรกรรมซะอีกนะครับ มันจึงออกไปทางน่าเบื่อสักนิดครับ หนังจะมาสนุกก็ต่อเมื่อมีการปล้นสำเร็จแล้ว และก็เกิดการไล่ล่าจากเจ้าพ่อ โดยเฉพาะฉากที่มีการไล่ล่าบนตึกแห่งหนึ่งในเกาหลีนั้น มีการปีนป่ายโหนสลิงกันไปมา ยิงไล่กันไปมา ตรงนี้ทำออกมาใช้ได้เลยครับ อารมณ์มันก็เหมือนกับการดูหนังฮ่องกงในยุค 90 ที่เฉินหลงกระโดดข้ามตึกไปมาน่ะแหละครับ เรื่องการหักมุม การหักหลังกัน และการเฉลยตัวตนของตัวละครสำคัญ ก็เป็นธรรมดาที่หนังแนวโจรกรรมนั้นต้องมี ซึ่งก็ไม่ได้มีความแปลกประหลาดอะไรมากนะสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ เพราะระหว่างการโจรกรรมเพชรนั้น เราก็เหมือนจะรู้ในใจอยู่แล้วว่า ยังไงก็ต้องโจรกรรมไม่สำเร็จ หรือแม้จะสำเร็จ สิ่งที่ขโมยมานั้นก็ไม่ใช่ของจริง หรือแม้จะเป็นของจริง ก็จะมีการหักหลังกันอยู่แล้ว มีการวางแผนซ้อนแผนกันอยู่แล้ว ซึ่งใน The Thief มีสิ่งเหล่านี้อยู่ครบถ้วนกระบวนความเลยครับ แต่เสียดายว่าบทมันไม่ค่อยจะกลมมากนักนะครับ มันไม่ได้เล่าถึงโชคชะตาของตัวละครหลายๆตัวที่ถูกตำรวจจับไป หนังตัดหายไปเลยในช่วงท้ายเรื่องครับ ต่างจากหนังสกุลโอเชียนที่เขาเก็บรายละเอียดส่วนนี้ได้เนียนกริบเลยครับ ส่วนดารานักแสดงที่นำมาใช้งานนั้น หากใครเป็นแฟนหนังฮ่องกงก็มักจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับนักแสดงเหล่านี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะแต่ละคนก็ไม่ใช่ดาราเบอร์เล็กๆ โดยส่วนตัวแล้วผมกลับชอบดารานักแสดงชาวเกาหลีมากกว่าครับ อาจเป็นไปได้ว่าตัวผมเองได้เห็นดาราหนังฮ่องกงเหล่านั้นบ่อยจนเบื่อแล้วนะครับ ที่ชอบมากก็คือ จอนจีฮยอน หรือชื่อที่เราคุ้นหูก็คือ จวนจีฮุน จากบทบาทที่เคยได้รับใน My Sassy Girl ยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม และอิลเมเร่ลิขิตรักข้ามเวลา ครั้งนี้เธอรับบทเป็นสาวนักโหนสลิงนักปีนป่ายครับ เรื่องนี้เธอสวยและน่ารักมาก ขี้เล่นแสนซนด้วยครับ แม้ว่าบุคลิกของตัวละครที่เธอได้รับนั้นค่อนข้างจะขัดหูขัดใจไม่มีความนิ่งเลยครับ แต่ด้วยความสวยน่ารักของเธอ รวมถึงความเซ็กซี่ของเธอนั้น มันสามารถปล่อยผ่านเรื่องเหล่านั้นไปได้เลยนะครับ บอกตามตรงเลยว่า แค่ผมเห็นชื่อเธอเป็นนักแสดงในทีมนี้ ผมก็ดูหนังเรื่องนี้แล้วล่ะครับ ถ้าใครชอบดูหนังฮ่องกง ชอบดูหนังเกาหลี ที่เน้นดาราดังจำนวนมากๆ ชอบดูหนังแนวโจรกรรมวางแผน หักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมา The Thief ก็พอจะตอบโจทย์เหล่านี้ได้บ้างครับ และถือว่าไม่ได้เสียเวลาในการรับชมเกินไปนัก ดังนั้นทาง Super Review Channel ก็ขอให้คะแนนความชื่นชอบ The Thief 10 ดาวโจรปล้นโคตรเพชรไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ